ย้ายแล้วขึ้นทาอยู่พุ่น
สวัสดีค่ะ ที่น้องปลูกช่างนบนะคะ
เล่าเขาไปส่งยังไงอ่ะ
วันนี้เราก็มาส่งงานอยู่สกลนครค่ะ อยู่อำเภอส่องดาวนะคะ บ้านศรีสุข
ออกมาทั้งทีเนาะมันอยากหนักทั้งทีครับ มันอยากเบาทั้งพูดทั้งนี้
ล่างน้ำเนี้ย
ตามมุมมัน
ย่างดีขึ้น
ครับ แต่ว่าใส่เล็กล่าง
<laughs>
สุดยอดเลย
นั่งเนี่ยท่านถือว่า
แม่แม่แม่
ตามราคาเรา
แม่
พวกเข้าใจว่า
ใส่เหล็กรางน้ำอย่างดีเลยค่ะ
ผู้บ่เข้าใจกับว่าเฮาเฮ็ดแพงจังซี่นะ
แพงล่ะค่ะแม่น แต่ว่าที่จริงมัน
แอน
รู้จักพ่อจักเฮ็ด
เป็นเหล็กราง
ให้เอาอัดคลิป
เฮ็ดได้เบิดละ
ระวังเด้อ
อัดคลิปลงเลยเรา
ค่ะ
บ่เฮ็ดกันได้เบิดเจ้าของนั่น
บ่เว้าย่อง
แม
แต่หั่น
น
มันยากไหมล่ะ
จ้า มันยากละหนึ่งเที่ยสิหาเหล็ก
เออเฮาบ่เฮาบ่
เล็ก
หาหยังให้มันครบ
มีเวลานะ
เล็ก
อีกอะค่ะพ่อ
อยากห้องไหมครับห้องห้องขึ้นให้แหน่
ล่างเล็ก ครับคันมีล้อรถแห่งดีเด้อพ่อ
ห้องห้องห้อง
หึ
ล้อรถ
โอ้ยรอรถอยู่ในบ้านพุ่น
บ้างสองสมมุติเออสมมุติเอามาเฮ็ดมัน
นั่นในเฮียนอะไรพุ่นคุ้ยเอาเข้าคอกแล้ว
อ๋อ
เฮียนน้องนั่นเดี๋ยวสิ
นี่ครับ
ยามเราสิใช้งานอีหลีหาอั่นยางรถมารองไว้ค่ะพ่อ เวลานั้นก็ถอยใส่เลย
แม่นแม่น แม่น
เนี่ยค่ะพ่อเพิ่นก็ว่าเราใช้เหล็กรางน้ำอย่างดีเนาะค่ะ ราคามันสิสูงกว่าเจ้าอื่นก็จริงค่ะ แต่ว่าเราแน่นหนาค่ะ แข็งแรง
นี่ก็
นี่ก็ใส่รางสามเนาะค่ะ ข้างล่างก็รางสาม
ดีดอก รถห้าสิบแรงเขาสิ
ครับนี่ครับ
ออกมาใหม่ๆ
ค่ะ
เนี่ย
ว่าก็ได้สิบหกชั่วโมงนึง
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เสียบคันห่มอันอัน
ครับ
ละร้อยเท่านั้น
ครับ ก็ดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับสิเนาะ
นี่นะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสาม
สร้างอีกจังไหมไงตะปูขึ้นไหมเอาเอางุ้มให้ผมเนี่ย
สามสามสี่ หกเจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ
นั่นไหม
ของช่างนบนะคะ
ไอ้ที่ห่างกับของ เออเออ เล็กน้อยว่าเหยียบจับลงไป
ตามโป๊กตรงโป๊กเนาะพอเนาะ
<laughs>
ครับครับ
นี่เขาก็ คอยใส่คอยหยังเอาเด้อ
เท่าไหร่ล่ะนี่ผมจะจ่ายอีกเท่าไหร่
อ่า
ผมจ่ายอีกเท่าไหร่
อืมเดี๋ยวนะคะ
หมื่นห้าร้อยบ่
แม่น
เออ
หมื่นห้าร้อย
เนี่ยผมซับล่างซองไห้ตัวนี้กันข้อตัวนี้มันพับเพราะหยังของผมมันสิบ่เป็นใน ดึงผมว่ามันเกะกะกันดึง ก็เลยเฮ็ดส่ง ออกแบบส่ง
นี่นะคะ แบบของช่างนบนะคะ มีที่ล็อกมีอะไรเรียบร้อยนะคะ
อ่าก็โทรมาถามหลายอยู่ ครับครับ
เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
มันจะเริ่มอีกแล้ว
กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ